บทเรียนที่ หก การสร้างตารางข้อมูล วิชาโปรแกรมประมวลผลคำ รหัสวิชา สองหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ขีดสองศูนย์ศูนย์สี่ หนึ่ง การพิมพ์เอกสารทางเครื่องพิมพ์ เมื่อสร้างงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถใช้โปรแกรม Microsoft Word พิมพ์เอกสารหรือสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ ออกทางเครื่องพิมพ์ได้ทันที โดยใช้ริบบอนไฟล์ แล้วเลือกรายการพิมพ์ หรืออาจใช้ปุ่มเครื่องมือแสดงตัวอย่างก่อนพิมพ์ ที่กำหนดไว้บนแถบเครื่องมือด่วน โดยมีส่วนประกอบหลักดังนี้ หนึ่ง ตัวอย่างหน้ากระดาษที่จะพิมพ์งาน สอง ช่องกำหนดจำนวนสำเนาว่าจะพิมพ์จำนวนกี่ชุด สาม รายการเลือกเครื่องพิมพ์ที่จะใช้งาน สี่ ส่วนปรับแต่งค่าเครื่องพิมพ์ที่เลือกใช้งาน ห้า ปุ่มสั่งพิมพ์เอกสารออกทางเครื่องพิมพ์ หก ปุ่มสำหรับการปรับแต่งค่าการพิมพ์ต่างๆ เจ็ด ปุ่มสำหรับกำหนดค่าหน้ากระดาษ หนึ่ง เป็นส่วนกำหนดหน้ากระดาษที่ต้องการพิมพ์ โดยอาจพิมพ์ทั้งหมดหรือเลือกพิมพ์เป็นบางหน้าตามที่กำหนด เช่น พิมพ์เฉพาะหน้าปัจจุบัน พิมพ์เฉพาะหน้าคู่หรือหน้าคี่ หรือกำหนดหน้าที่จะพิมพ์ เช่น ห้า สิบ หรือ หรือ สิบสอง หมายถึง พิมพ์หน้า ห้า ถึงหน้าที่ สิบ และหน้าที่ สิบสอง สอง เป็นส่วนกำหนดว่าจะพิมพ์ด้านเดียวหรือพิมพ์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังลงในกระดาษแผ่นเดียวกัน สาม เป็นช่องกำหนดการเรียงพิมพ์ในกรณีมีสำเนาว่าจะเรียงพิมพ์เป็นชุดต่อเนื่อง หรือแยกเป็นชุดละหน้า สี่ เป็นช่องสำหรับเลือกว่าจะพิมพ์แนวตั้งหรือแนวนอน ห้า เป็นส่วนการกำหนดขนาดกระดาษที่ใช้ในการพิมพ์เอกสาร หก เป็นส่วนการกำหนดระยะขอบของการพิมพ์เอกสาร เจ็ด เป็นส่วนกำหนดตัวเลือกการพิมพ์ว่าจะพิมพ์หน้าเอกสารกี่หน้าในกระดาษแผ่นเดียวกัน สอง การใช้เครื่องมือช่วยในการพิมพ์ เราสามารถใช้ Microsoft Word ช่วยในการพิมพ์เอกสาร ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกรวดเร็วในการทำงานมากขึ้น โดยลักษณะงานที่อาจต้องดำเนินการมีดังนี้ สองจุดหนึ่ง การแทรกหัวข้อกระดาษ ท้ายกระดาษ และหมายเลขหน้า ในการพิมพ์งานเอกสารที่มีจำนวนหลายหน้า เพื่อความสะดวกในการพิมพ์เอกสารข้อความส่วนหัวของกระดาษหรือท้ายกระดาษในทุกหน้า เราสามารถกำหนดให้โปรแกรม Microsoft Word กำหนดการพิมพ์ข้อความในส่วนหัวกระดาษและท้ายกระดาษได้โดยดับเบิลคลิกเมาส์ในบริเวณส่วนหัวของกระดาษ หรือท้ายกระดาษได้ทันทีในกรณีที่ต้องการใช้รูปแบบสำเร็จรูปของหัวกระดาษและท้ายกระดาษที่โปรแกรมจัดให้ รวมไปถึงการแทรกหมายเลขหน้าให้คลิกที่ริบบอนแทรกแล้ว กดปุ่มเลือกในส่วน สาม การพิมพ์ซองและป้ายผนึก ลักษณะของงานพิมพ์ประเภทหนึ่งที่มีความจำเป็น ได้แก่ การพิมพ์ซองจดหมาย และการพิมพ์ป้ายผนึก ที่เป็นแผ่นป้ายสติกเกอร์เพื่อนำไปติดที่ซองหรือกล่องสินค้า การพิมพ์ซองจดหมายอาจใช้วิธีพิมพ์แบบเอกสารธรรมดาแล้วใช้วิธีกะระยะ แต่วิธีที่ดีกว่า คือกำหนดขนาดกระดาษให้พอดีกับขนาดของซองจดหมายที่จะพิมพ์ หนึ่ง ใช้ริบบอนเค้าโครง สอง คลิกที่ปุ่มขนาดกระดาษ สาม เลือกขนาดของซองจดหมายที่เหมาะสมกับขนาดของซองที่จะพิมพ์ สี่ หรือเลือกขนาดกระดาษที่เพิ่มเติมในกรณีไม่มีขนาดที่ตรงกับซองจดหมายที่ใช้งาน จากนั้นให้ปรับแต่งดังนี้ หนึ่ง กำหนดการวางกระดาษแนวนอน สอง คลิกที่ปุ่มปรับระยะกระดาษ สาม กำหนดระยะขอบทั้งสี่ด้านประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร สี่ คลิกที่ปุ่มตกลง อีกวิธีหนึ่งสามารถทำได้โดยใช้เครื่องมือการพิมพ์ซองจดหมายของ Microsoft Word ดังนี้ หนึ่ง คลิกที่ริบบอนการส่งจดหมาย สอง คลิกปุ่มซองจดหมาย สาม จะปรากฏหน้าต่างการพิมพ์ที่อยู่บนซองจดหมาย สี่ คลิกปุ่มแสดงตัวอย่างเพื่อกำหนดขนาดซองและแบบอักษรที่ต้องการ ห้า คลิกปุ่มป้อนเพื่อกำหนดลักษณะการป้อนซองจดหมายในถาดเครื่องพิมพ์ หก ตกลง เจ็ด จากนั้นให้คลิกปุ่มพิมพ์ เมื่อพิมพ์ซองจดหมายลงออกเครื่องพิมพ์ แปด หรือคลิกปุ่มเพิ่มในเอกสารเพื่อดูผลลัพธ์และปรับระยะให้ถูกต้องก่อนพิมพ์ สำหรับการพิมพ์ป้ายผนึก จะใช้วิธีเดียวกับการพิมพ์ซองจดหมายคือ หนึ่ง คลิกที่ริบบอนการส่งจดหมาย สอง คลิกที่ปุ่มป้ายผนึก สาม พิมพ์ที่อยู่บนป้ายผนึก สี่ กำหนดขนาดของป้ายผนึกที่ใช้งาน ห้า กำหนดการพิมพ์ว่าจะพิมพ์ทั้งแผ่นหรือพิมพ์บางตำแหน่งของป้ายผนึก หก คลิกที่ปุ่มพิมพ์ เมื่อเพื่อพิมพ์ออกเครื่องพิมพ์ เจ็ด คลิกปุ่มเพิ่มในเอกสารเพื่อดูผลลัพธ์แล้วสร้างเป็นไฟล์เอกสาร จบการนำเสนอบทที่ หก ขอบคุณค่ะ จบการนำเสนอบทที่ หก ขอบคุณค่ะ